สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และเด็กที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจันทสุดากรสุรภักดีหรือครูพี่เอ็มนะคะะวันนี้พี่เอ็มเนี่ยจะมาสอนเด็กๆในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆคะเดี๋ยวก่อนที่เรา จะมาเรียน ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ พี่เอ็มมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วย เด็กๆพร้อมหรือยังคะะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆลุกขึ้นยืนก่อนยืดเส้นยืดสายก่อนค่ะเด็กๆยืนแล้วยังคะ อ่ะถ้าพร้อมแล้วเรามาร้องเพลงพร้อมๆกันนะคะ เอ๊แต่เด็กๆรู้ไหมพี่เอ็มเอาเพลงอะไรมาฝากเด็กๆอ่าเราเรียนตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ เราต้องร้องเพลง เอ บี ซี กัน เด็กๆหลายๆคนเนี่ย อาจจะเคยได้ยินหรือว่าดูใน คลิปใน YouTube แล้วใช่ไหมคะเด็กๆคะร้องพร้อมพี่เอ็มเลยนะคะอ่าหนึ่งสองสาม A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z มามาพวกเรามาร้องเพลงกัน ร้องพร้อมกันอ้าว A B C อ่าเด็กๆจ๋าเดี๋ยวเรามาร้องอีกรอบนึงคะนะคะเด็กๆอีกรอบนึงอ่าเด็กๆพร้อมหรือยังคะอีกรอบนึงนะคะอ่าหนึ่งสองสาม A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z มามาพวกเรามาร้องเพลงกัน ร้องพร้อมกันอ้าว A B C อ่าเด็กๆตบมือให้ตัวเองหน่อยอ่าเก่งกันทุกคนเลยนะคะเด็กๆค่ะเดี๋ยวเราร้องเพลงเสร็จแล้วเนี่ยเราจะ มาดูกันซิ ว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษเนี่ยมีกี่ตัวคะเด็กๆทราบไหมคะ เอทราบไหมติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักอ่าเด็กๆบางคนอาจจะทราบแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูพี่เอ็มเนี่ยจะบอกให้ว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษเนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบหก ตัวนะคะเด็กๆคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาอ่านตัวอักษรภาษาอังกฤษกัน เด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเรามาอ่านกันเลยนะ A A เด็กๆอ่านดังๆนะคะออกเสียงให้ถูกต้องตามครูพี่เอ็มนะคะ A ตัวต่อไปตัวอะไรนะ B อ่าอีกรอบหนึ่งนะ B เอ๊ะ เด็กๆช่วยสังเกตด้วยนะคะว่ารูปร่างมันเป็นยังไงนะคะเด็กๆตัวต่อไปตัวอะไรคะ C ต่อไปค่ะ D อ่าเด็กๆออกเสียงดังๆนะคะ D A ตัวอะไรคะ อ่าเด็กๆบางคนก็รู้จักบ้างแล้วนะคะอ่าพร้อม พี เอ็ม นะคะ E อีกรอบค่ะเด็กๆคะ E ตัวต่อไปค่ะ F F ตัวอะไรเอ่ย G G เด็กๆออกเสียงให้ถูกนะคะ มั่นใจเลยค่ะเด็กๆค่ะ ต่อไปค่ะอ่าตัวนี้ ตัวนี้เด็กๆดูปากพี่เอ็มนะคะ H H อ่าคล้ายๆกับเวลาเราฮัทเชยเลยนะคะเด็กๆค่ะ อีกรอบนะคะ H H อ่า H ตัวต่อไปค่ะ I I J อีกรอบค่ะ J ตัวอะไรเอ่ย K K อ่าเด็กๆดูหน้าตามันด้วยนะคะว่าหน้าตาของตัวอักษรเนี่ยเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเด็กๆจะได้ตอบพี่เอ็มถูกนะคะ L L ต่อไปเลยค่ะ M M N อีกรอบนะคะ N เอตัวนี้คล้ายๆตัวเลขเลย คล้ายๆเลขศูนย์เลยเด็กๆทราบไหมคะ เด็กๆลองตอบดูสิคะ เอบางคนก็ตอบได้นะคะอ่ะพี่เอ็มจะอ่านให้ฟังนะคะ O อีกรอบค่ะ O P P เอต่อไปคล้ายๆตัว O เมื่อกี้เลย แต่ว่ามีหางลงมาด้วยนะคะเด็กๆคะตัวอะไรเอ่ย Q Q ต่อเลยนะคะ R R R S S อ่าตัวนี้คล้ายๆกับตัว H นะคะ แต่เราไม่ต้องออกเสียงแบบนี้นะคะเด็กๆคะ S T T A ตัวนี้ U U V อีกรอบนะคะ V เด็กๆดูปากพี่เอ็มด้วยนะคะ ตัวต่อไปนะคะ W อีกรอบค่ะ W ต่อไปเลยนะคะ X อีกรอบค่ะ X Y Y ตัวสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ Z Z หรือว่า C C นะคะ อ่าทีนี้เด็กๆได้อ่านตัวอักษรภาษาอังกฤษไปครบ ยี่สิบหก ตัวแล้วนะคะ พี่เอ็มมีการบ้านมาฝากเด็กๆนะคะ ห้า ข้อค่ะเด็กๆค่ะ ในการบ้านนี้นะคะ พี่เอ็มจะให้เด็กๆเนี่ยอ่านตัวอักษรพร้อมกับคำศัพท์นะคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆคะเด็กๆอ่านพร้อมพี่เอ็มก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ A ant มด อีกรอบนะคะ A ant มด ข้อที่สองค่ะ B bird นก อีกรอบนะคะ B bird นก ต่อไปค่ะ ข้อที่สามค่ะเด็กๆ เอเด็กๆน่าจะจำได้แล้วนะคะ ที่พี่เอ็มให้อ่านเมื่อกี้ C cat แมว อีกรอบค่ะ C cat แมว ต่อไปข้อที่สี่นะคะ D dog สุนัข อีกรอบค่ะ D dog สุนัข ต่อไปข้อที่ห้านะคะ E egg ไข่ อีกรอบค่ะเด็กๆ E egg ไข่ อ่ะ พี่เอ็มมีการบ้านให้เด็กๆห้าข้อนะคะ พี่เอ็มฝากผู้ปกครองเนี่ยอัดคลิปเด็กๆตอนที่เด็กๆอ่านตัวอักษรภาษาอังกฤษพร้อมกับคำศัพท์นะคะ ส่งมาให้คุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนอ่าน แล้วก็อย่าลืมส่งคลิปการบ้านมาให้คุณครูประจำชั้นด้วยนะคะะสำหรับวันนี้พี่เอ็มขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ